โอ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเชื้อเต็มเลยแดงแจ๋เลย นะครับ
ยังยังยังได้อีกนิดนึงเพราะว่าผมขยายใหญ่แล้ว
ใหญ่เลยใหญ่
ได้อยู่ประมาณเออเหมือนมันค่อยถอย
เมื่อยแขนเลยเนี่ยตกปลาเล็กเลยเมื่อยแขนเลยเนี่ย โอ้ยเก๋าเลยหลุมนี้ เก๋าครับท่านผู้ชมเก๋า มาระหว่างมาดี
คันเด็กคันเด็ก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JuJu On Tour ครับ วันนี้เราอยู่กันที่กลางทะเลอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ
ทีมงานเดิม
แต่เปลี่ยนผู้แสดงนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องเอนะครับไต่เรือแล้วก็พี่โนม ข้างหลังผมนี่ก็เป็นพี่เล็กนะครับแล้วก็น้องแคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามา ตกจริงจังเลยนะครับ ไม่ใช่สำรวจหมายแล้วรอบที่แล้วเราสำรวจหมายก่อนครับ วันนี้เราตกจริงจังเลยครับ แล้วก็คลื่นลมวันนี้ก็ค่อนข้างมีนิดนึง
นิดหน่อย
นะครับ มีนิดหน่อยพอ พออะไรเก็บทรง เก็บทรงได้
พอพอเป็นกระสาย
<laughs> พอเป็นกระสายเก็บทรงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะโดนกันไหมครับ
เออ
ตามหาปลาใหญ่ๆกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแสดงแล้วครับ โอเค ไปติดตามรับชมกันได้ครับ
ได้ แต่ตัวน้อย
ตอนนี้เราแบ่งหน้าที่กันทำงานครับท่านผู้ชมนะ ใครจิกก็จิกไปนะครับ ใคร โศกปลาเล็กก็โศกไปนะครับ อันนี้ผมโศกปลาเล็กก่อนนะครับ เพื่อจะเอาเหยื่อ อุ้ย
โอเคขอบคุณครับ
โอ้ยติดสายมาด้วยดีกว่า
สายสายพี่
โอ้โหดู
ติดสายป่ะ
ติด
โอ้โห
ตัวดูตัวดิ หลุดไปแล้วมั้งนี่
หลุดไปแล้วหลุดแล้วของพี่หนุ่มหลุดแล้ว
โอ้ย
ห้าตัวเต็มเลย
คันหนึ่ง คันหนึ่งที่ไม่ขึ้น
ปลาลาวปลาลาว
โอ้โหนี่ว่าบอกแล้วว่าติดสายติดติดหมดทุกตาเบ็ดเลยเนี่ยหกตัวเนี่ย โอ้โห โอ้ได้ปลา ไอ้นี่อีกแล้วปลากับข้าวอีกแล้วท่านผู้ชม นะครับดูโอ้โหใหญ่ๆนั่นเลย วันนี้เรามีโหพี่ ลืมซาบิลืมไอ้นี่มาเนี่ย
รับรอง รับรอง
ฮะ
ไอ้วาซาบิ
วาซาบินะพี่นะ
แคนแคนระวังสายหน่อยนะ
ผมเอามีดมาด้วยเอามีดมาจากคอมคลิปแล้วสารับมา
แคน แคนระวังสายหน่อยนะ
หัวเบิร์นมีด้วยเนี่ย โอ้ เต็มเงี้ยงครับคุณผู้ชมลงไปทีเดียว นะครับ ขึ้นมาเต็มเลยนะครับเจอแบบเยอะเป็นฝูงเลยท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเชื้อเต็มเลยแดงแจ๋เลย นะครับ ไอ้ไวเร็วลง อุ้ยลงไม่ถึงพื้นด้วยดิดู แม่งอ้อก่อนหืม โอ้โห โดนกันเนี่ย ดูดิลงยังไม่ถึงพื้นเลย
ดูขึ้นมา
หืม
เดี๋ยวเรากินเขาไหม
เปลี่ยนซาบิกิเลยอยู่ไม่ได้ดิ อยู่ไม่ได้ดิเดี๋ยวนะเอ๊ะเดี๋ยว พ่อปลาก่อน โดนวิ่งใส่
ลงมากินเลย
ลงไม่กินเนี่ยมันตรงหลุมมันอ่ะ เนี่ยลงไซส์ใหญ่ๆเนี่ย
เอ็นตาบิกิ
หมายปลาเลี้ยง หมายปลาเลี้ยง
หมายปลาเลี้ยง
โอ้ยหลุดไปตวงแล้วโอ้โหเสียดาย
อ๋อเลี้ยงไว้
โอ้โห
ปลามาปล่อยไว้นะครับปลามาปล่อยไว้
หลุดไปตวงแล้วเมื่อกี้นั่นกึกออกมาเลยรู้เลย หลุดไปสองแล้ว ดูดิดูไซส์ดิ
โอ้ยตัวที่สองตัวบลูเลย
ดูไซส์ดิ
ปลาใหญ่แต่ไม่เข้า
ไซส์นี้
นี่ดีแล้วที่เปลี่ยนไปใหญ่มาแล้ว
ไซส์นี้ปลาจิกไม่สนแล้วครับ
กลายเป็นบ่อเลี้ยงปลาแล้ว
แม่งพันหมดเลย โอ้โห
ไม่สู้เลย
ถุงเอา
ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยปลาขึ้นมาแล้ว
ถุงเอา
ปลา
สู้เลย
ฮะ
อ่าไอ้เก๋าเปล่า เก๋าเปล่าโอ้หล่อเลยเว้ย
เฮ้ยปลาปลามา
ก็บอกว่าปลา
ปลาดิดิ้นแล้ว โอ้คันคันมันหมานว่ะ
มันตกปลาคายคันเบ็ดไม่รู้ว่าปลาหรืออะไร ลายเว้ย
เออหมานเลย
ลูกปลาแม่งแดกแม่งอยู่คนเดียวด้วยนะ
เออคันนั่งหมาน
เฮ้ยกูขายที่หัวเรือให้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเก๋าไอ้เก๋า
เฮ้ย เฮ้ยเก๋าจริงด้วย
ฮะ
ลากหน้าดินมาเลยผมอะ
โอ้เก๋าป๊อต
ใช่ป่ะบอกแล้วนายเป็นไอ้เก่าแน่เลย
เก๋าป๊อตเก๋าป๊อต บอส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 
โอ้ โอ้
โอ้เก๋าป๊อต
ตัวเล็ก
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่เล็กแล้ว
อ่า บอสเก๋าป๊อตอ่า
อ๋อ
หลายเว้ยอ่
อ่า
ลาย
เลี้ย
า
เว้ย
งเลี้ยงว่าเลี้ยงเลี้ยง
หลาย
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงกันเลี้ยงกัน
ซาซิมิได้
อ่ะ
นี่ผมโชว์หน่อยเนี่ยเป็นไงเก่าไง
เก๋าสิครับ
อืม
อืมเก๋านะครับเก๋า
ใครเก่าไม่รู้
โอ้ยโดนกันทั่วหน้า
มาใช่แบบไม่รู้
ฮะ
ไฟแดง
ใช่
ไฟนี้ไม่เอาใช่ไหม
ฮะไหนใครให้
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
เอานะก็ได้ได้ได้นะมาเปิด
นี่ได้ไอ้ โยน
เก๋า
ก็เรา
เก๋า
เรา
เรา
เราวิ่ง
เราเหรอ
กุลาวาสวิง อ่ะให้
ไอ้ตัวแรกตัววิ่งตัววิ่ง
เอ้ยไม่ผิดหวังเว้ย
เฮ้ ย
โอ
คนเฮ้ยไอ้ซา
พามือจิกน
้
กไอ้ซากไอ้ซาก
ะ ฮะ
อ้าวไอ้ซาก
สากเหรอโอ้ยสากเว้ย
ไอ้ซากมาขอ
โอ้ย
พาตัวแรกจิกมาเว้ยยกเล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 ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
โอ้ยขาดเลยไม่ผิดหวังเว้ยหวังหมู่บ้านจริงด้วยมั้ย
แป๊บนะ แป๊บนะ ครับ
กินหน้าดินเหนื่อยแคน
ครีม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 
อ่าใช่ครับแล้วก็ยกยกแรงๆพี่หนุ่มยกแบบสุดแขนเลยปึ๊ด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 ขึ้นมาแล้วก็ปล่อย
เดี๋ยวก่อนครีมครีมไปไหนมั้ง
เนี่ยเรียกเรียกอะไร
โอ้ลงมาแล้ว
ฮะ ต้องโดนนี่ ตอนนี้ลงเนี่ยผมน่าจะไม่ถึงน่าจะไม่ถึงพื้นเลยว่าเลยเดี๋ยวปกติมันต้องเป็นสีเหลืองนี่นี่สีแดง
โดนไหมพี่หนุ่ม
โอ้
โดนดิ
มิกกี้
สามสี่ตัวพี่หนุ่มอ่ะ โอ้แล้วแม่งแล้วแม่งอยู่ตื้นๆนี่นะอยู่ผิวๆน้ำนี่นะ
อืม
ดูดิ ผมว่ายังเยอะเลยท่านผู้ชม
โอ้ยหล่นไปตัวแล้ว
อืม
แบบ
โอ้ยตัว
ดูดิ มานี่แม่งเป็นฝ่ามือเลย อืม
ขึ้นมาเมตร
โอ้โหนี่
อืม
หลุดไปหลุดไปตัวนึงท่านผู้ชมไม่งั้นก็ หมกแล้วดูดิโอ้ยเยอะ
ว่าเข้าไปก่อนใช่ไหม
เฮ้ยระวังเดี๋ยว
อะไร
แบนนี่
รู้ว่าเบ็ดไม่โดนแล้ว
ช่วยกันตกปลากับข้าวกันไหม
อืม เดี๋ยวพี่หนุ่ม
อะ
เดินตกปลาข้าวก่อนดีกว่าไหม
แล้วแต่ ได้งั้นแหละ ปลาใหญ่ยังไม่กินไงตกปลาเล็กก่อน
หกเมตร ไม่ปลายท้องเรือหกเมตร
ห้าตัว
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยฝูงเต็มเลยเฮ้ย เนี่ยปลาเล็กๆเนี่ยเออเนี้ยเต็มเลย นี่ปลาอะไรไม่รู้ ลงไปสำรวจ
ลงไปไม่ถึงหน้าดินเลยนะ
ฮะลงไม่ถึงหน้าดินเลยล่อล่อละ เจอฝูงมันก่อนก็ล่อ
มัดก่อน
สียังไม่ถึง ลงลงไปยังไม่หมดสี
หมดหมดไปทั้งหลัง
เนี่ย โดนลงไปเลยเนี่ย ปึ๊บเนี่ย โอ้ยตอนนี้ไม่ค่อยเยอะเว้ยเยอะเยอะ หืม จริงไม่ชอบปลาใหญ่นะชอบตกปลาเงี้ยมัน
แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปหาปลากับข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเขาวิ่งหากองปลาใหญ่
มันมันกว่า หนึ่งมันมันสองมันไม่เหนื่อยนะครับดู ทีละสามสี่ตัวห้าตัวหกตัว ตัวละห้าตัว
ไหวดิ
ดูไซส์ดิ โอ้โห
หย่อนไปได้ครับหย่อน
อดใจไม่ไหว
ต้องลอง
ไว้เหยื่อขาด
โอ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยตัวหนักอึกเลยครับครับ โอ้ยเย็นแม่เอ้ย อืมอือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันดึงพี่มันดึงเฮ้ยมันดึง กี่ตัวเนี่ย อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โห สี่ห้าตัวต้องมีเนี่ย โหหลุดไปแล้วตัวหนักๆพี่เอ้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยครับท่านผู้ชม นะมันเป็น feel ของการตกปลา นะครับ นี่นี่ มีสาม
เก็บไม่ทันแล้วครับ
สี่ตัว ไซส์สวยๆอือ
โอ้ทันทีขนาด
ดู
สี่ขีด
โอ้โห มัน บอกเลยว่ามันมาก
เบ็ดติดไม่ต้องแกะ เปลี่ยนใหม่ ไม่ทัน
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ยอุ้ยตัวนั้นตัวนั้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ อุ้ย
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 ยกไม่ขึ้นอ่ะ
พี่
ยกไม่ขึ้นอ่ะดูดิ
อุ้ย โอ้ย
แม่ง
ใหญ่จัดท่านผู้ชม
ยกไม่ขึ้นอ่ะเมื่อกี้เนี่ยบอกดิ
ดูดิ โอ้ ใหญ่จัดครับท่านผู้ชมดูหือ โอ้โห
อุ้ยตัวนี้
ได้ดิ โอ้ยกไม่ขึ้นเลย
สุดยอด
ใหญ่เลยตัวเนี้ย
ท่านผู้ชมหืมยังใหญ่เลย โอ้ย
โอ้ย
วางเฉย
กินกินยันมือถอยเรือยัง
ดูดิ โอ้ย
ถอยเรือปลายังกิน
ถอยเรือปลายังกินเลยท่านผู้ชมดู
หมดไม่ทันเลยอ่ะดูดิ
อืม
ไม่ต้องใส่เหยื่อ
กินไม่ว่าถ้าไม่ตัวใหญ่ขึ้นมานี่หาย ดิ้นเหมือนปลาตัวเดียวด้วยนะเนี่ย
เออเมื่อกี้ดึงอย่างไงเนี่ย
เอาหลุดไปแล้ววะเนี่ยโอ้โห
เบรกออกอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เบรกออกเมื่อกี้เนี่ย
อืม
โอ้โหตรงนี้ใหญ่มากเลย
วันหน้าเราไม่แวะกลางเลยอะเลยมานี่
เออมานี่เลยว่ะ
เสียเวลากันครึ่งวัน
แม่งใหญ่อ่ะ เหยื่อแม่งสายแม่ง
มาเจอสองสามหมายสุดท้ายนี่แม่งเอ้ยเสียเวลา
อยากกลับบ้าน
ไหล มือลื่นแสบมือหมดแล้วเนี่ย
ผมว่าแสบมือแสบง่ามมือหมดแล้วเนี่ย
ไม่น่า
ปลาแดกนี้จัดเนี่ยปล่อยไปถึงแดกเลยเนี่ย
เนี่ยมันก็มีวนๆอยู่อืม
ของไอ้สัตว์มีตรงเนี้ยที่มันจะหนาหน่อยนะ
แสบมือแสบจักรแล้หมดอ่ะ
แรงเยอะไม่ถูก
ไม่ถูก
แม่ลูก แต่เหนียวเหนียวดีครับ
ใช่ เหนียวว่ากุ้งไงหมึก
แล้วมันกินด้วย
กิน ไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู
นี่ไงผมว่า ปวดมือหมดเลย
อ่าอ่าอ่าคันนี้ดีกับสปินเนี่ย
แดกทีละสองทีละสองโอ้โหกู
เนี่ยโอ้โหตรงนี้
ก็โอ้ยใจแดง
อ๋อไฟแดงไฟแดง
ไฟแดงเขียวแก้วด้วยไฟแดงอ่ะ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมดูก่อนนะครับก่อนจะมืดนะครับเดี๋ยวมืดแล้วมองไม่เห็นนะครับนี่เต็มถังนะครับ ดูวันนี้เราได้เต็มถังเลยท่านผู้ชมมันมาก นะครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปนกันมาหมด โอ้สะใจจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มืดละแต่เกือบมืดละนะครับนี่ก็คาดว่าน่าจะประมาณ ใกล้ๆหกโมงแล้วดิ
ห้าโมงกว่า
นะครับตอนนี้ เราวิ่งเรือกลับนี่มืดแน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวไปถ่ายทีบนฝั่งนะครับก็เป็นผลงานอาจจะเทเป็นกองๆเลยนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเจอหลุมจริงๆนะครับเรากะอัดเต็มที่เลยนะครับวิ่งกลับบ้านเกือบเคอร์ฟิวง่ายๆนะครับ โอเค นี่ครับท่านผู้ชม อ๋อ
อุ้ยเอาเยอะเอาเรื่องเหมือนกันเว้ยเยอะ
ลองเดี๋ยว เฮ้ยเยอะเอาเรื่องกันนะ มีสี่ห้าสิบโลนะเนี่ย ได้ไหม สามสิบโล
ได้สามสิบสี่สิบโล เทตะกร้าด้วยเทตะกร้าด้วย
หืม
เทตะกร้าด้วยป่ะ จะถ่ายรูปป่ะ
เท นี่ออกมา คัดออกมา
อย่าน้อยนะ
ฮะ
อย่าน้อยนะ
ไม่ไม่รู้ดิ
โอ้โห
ฮะ
ไม่ใช่น้อยนะหมดเลย ดูดินะ
ไม่รู้ดิเออ
ดูดิกองงี้ดิ
โอ้ยท่านผู้ชม พี่แบบน้ำแข็งออกเลย
ปลามันหลากหลายแบบน้ำแข็ง
อยากเห็นเนื้อเนื้อปลาจริงๆอ่ะแข็งน้ำแข็งใส่ตะกร้า อยากเห็นเนื้อเนื้อปลา เหมือนเดิมอีกแล้ว นะ ปลาใหญ่ไม่ได้อีกแล้วได้แต่ปลาเล็กครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็ผลงานแบบ ค่อนข้างแบบเยอะมากๆครับ
ปลาใหญ่ไม่ได้ได้แต่ปลาเยอะ
ตรงนี้ กองนี้สามสิบโลต้องมีครับ ท่านผู้ชมเยอะจริงๆนะครับ
แฟน
เยอะกว่ารอบที่แล้วอีกประมาณเท่าตัว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ปลาใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแต่ว่า ตกสนุก มันๆเลยกับปลาเล็กนะครับ ยอดมากๆนะครับวันนี้
แตกมือไปหมดแล้ว
แต่มือเมื่อยมือจริงๆนะแล้วก็เราออกหมายไกลกว่าเดิมนะครับก็วันนี้เหมือนเดิมครับ มากับน้องเอนะครับเป็นไต่เรือ
สี่คนไหมสี่คนนะด้วย
นะครับ พี่หนุ่มแล้วก็แคนแล้วก็พี่เล็กนะครับโอ้โหวันนี้
เออ
สุดยอดจริงๆครับเหนื่อยมากนะครับแล้วก็กลับมาดึกเลย
เฮ้ยไม่ใช่เองโยนอะไรมา
นะครับมาถึงฝั่งนี้ประมาณทุ่มครึ่งเลยครับทุ่มสี่สิบเลย
สี่คนไง
นะครับ
ไอ้นี่ด้วยนะไอ้
โอเค
หมดอะ
สำหรับ
หางเหลืองอ่ะ
คลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับว่าผมจะไปทำอะไรที่ไหนนะครับ จะไปหาอะไรทำจะไปตกปลาหรือจะไปทำอะไร
เดี๋ยวไป
ที่ไหนนะครับต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับ
หาเรื่อง
โอเคไปละ บ๊ายบาย